มาเซียวเซียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
กูไหนเสียวมึงอยู่นี่
กระเบื้องอัตเซียวกูไม่ดอน
มึงจะมาเสียวไหนกูเกิดก้อนแม่มึงกูน่ะ ลืมหยังบัดนี้ห้าเนี่ย
เกิดก้อนแม่กูแล้วสิฟ้าวเท่าไปพ่อแม่กูแม่มึงหยังถากูอีกจักหาหกปีบ่ได้ติคะ
เอาความเถ่ามันถ่าได้บ่อีนี่แม่
ถาก้อนถาก้อน
ฝ้าวกากฝ้าวแน่ไอ้ที่ฝ้าวฟังคนเอาอยู่ได้หยังบัดเนี่ย
หยุด อย่าเฝ้าหยับเขามาหากูถอยออกไปค่ะ
ถอยเฮ็ดหยังน้ำ
ยับไปอีกแป้นแผ่นหนึ่ง
เอามาคือสิยากแต่อีนี่นอ
อ่ะมึงบริษัทรัฐบาลเขาประกาศตี
ประกาศว่า
กาดอย่าตก รักษาระยะห่างสองเมตร
ห่วยมาฟังล่ำกันยากกว่านี้ใครตกกูนอนเบื้องไรสดอยู่บ้านซะบ่มันยากคัก
ดอน
ไม่หยัง
มึงมาย่านโควิดจังงอยในตี
มึงสิไปย่านหยังโควิดนี่นะ
เอาย่านหยังสั่น
มึงย่านรัฐบาลที่ซื้อเรือดำน้ำมันเพียง มึงที่เป็นหนี้ช่วยเขาน่ะนะ
หากินมึงเอ้ย
ปาดน้ำ
เป็นอย่างคะ
หิวของพะลุงมาล่างมาหิวคักหิวแน่แท้
เอาเฝ้าน้ำลูก
ลูกใส่บันนี้
เอาลูกยุใจเกินร้อยนี่นะเนาะ
ปาดลูกมึงหลายปานนันตีมาหอบมาคักมาแน่แท้
หาหัวคนพุ่นนา
ผู้ใดเนี่ยบัดนี้อ่ะ
ซุ้มเกาหันกะลูกโมด
อืม
ลูกวี
อืม
ลูกอามลูกตั้ม
โอ้ชุ่มเกาตีนี่
มาใหม่ให้กะมี
ไผ่
อ่ะลุงเพชร
เออ
เจมบอน อะตอม <laughs> อะตอมเป็นตาฮักเป็นตาฮักดอน
เป็นตาฮัก
ย้อยใหญ่
หำตี
โอ้ย กาม
โอกาวาสั้นเนี่ย
ผู้ใดสิไปเบิ้งหำลูกอยุหัน
จากแล้วไปไปหาหมองนั่ง
บุ้ยแม่ยกใจเกินลอยใส่หอดสุดไหมมาหาลูก
งามบ่น้ำงามบ่
ตัดเท่าไหร่ล่ะค่าสุดนี่
เศร้ามา
เอา จังไหนจังไปเศร้ามาจังสั้น
ห่วยบ่เศร้าจังไดเนาะตั้งแต่กูยืมเขามากับพ่อแห้งแล้วเด้เนี่ยเนี่ย
หากินมึงเอ้ย
เอาผัวมาหาตีน้ำ
ค่ะ แม่น้องภูมิหมู่สอง จ้าลูกเพิ่นอยู่ไสล่ะ โอ้ยอยู่หน้าร้านค้าหันบอกค่ะ แม่น้องภูมิมาเอาลูกเด้อ มาโผดลูกแต่เว้นแต่แม่น้องภูมิ
โอ้ อย่าป่า
แม่น้องภูมิหมู่สองพะนะ
อย่าป่า อย่าฝ่าละอย่าฝ่าเอาน้ำใจจากคุณแม่เพิ่นก่อน โอ้ยมาหมานแต่นอมาลอยเอ็ดมือแรกนี่ได้จากสองหมื่นในเด้อมือเนี่ย
ผู้ใดสิเอามาให้มึงหอดสองหมื่นปะนั่นละดอน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ละลำได้รวยเด้อค่ะให้มาพูละร้อยก็ได้ขึ้นพูละสิบล้านเด้อเจ้าค่ะ ผัวมาให้ถือเลขสามตัวเด้อผัวมาให้ก็ได้
อันผู้บ่เอามาให้เดดอน
ให้ถือคือกัน
ถือไรปันใด
ถือเที่ยละตัว
บ่พ่อหอดคาเลข ดอน
เออ
ลูกมึงปูสาดไว้ใส่
อุ้ยอย่าฝ่าลืมโทษถามก่อนเด้อนามเด้อ
เอาโทษโทษ
หาเอ้ยลืมตัวละเนาะ
บุ้ยกระเป๋าหอยศอกกระเป๋าเน็บเอวใส่ท่องเส้นบางใหญ่ป่านอสมอมูสองแต่ว่า
บ่ว่าแล้วอย่ามาท่วงเลี้ยงซอยกูไร
เอามันเป็นอย่างดอน
มันสิลอก
เอา ของปลอมตัวสัน
ฮัลโหล แม่แม่จ้าแม่
มารับไว้เท่
อุ๊ย ลูกบอยตีลูก
มา
แม่มาหอดแล้วว่าหันน่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอน
เออ
คือสิได้ฮัลโหลไว้ปะนั่นเขารับโทรศัพท์แล้วตี
บอ
มึงเว้ากับไผ่
เว้ากับอีเมนู
โอ้ย
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
โทษดีๆโทษดีๆ
ฮัลโหลเอา น้ำ
ไม่อย่างดอน
โทรศัพท์คือดากวง
อามันดาเมื่อว่าจังไหน
ตูดตูดตูด
อีตลกเถ่ามุกนี่เขาเศร้าหลินได้แปดปีแล้ว
เอาให้กูเรียนซะ
มันเป็นอย่าง
กูบ่มีแนวเรียน
<laughs> อึดปะนั่นตี
มึงน่ะลูกกูบ่รับดอกโทษซะโทษโทษเธอน่ะน่ะ
เดี๋ยวกูโทรหาลูกโมดก่อน นี่รับของเท
อารับละตี
ฮัลโหล โมดบ่ลูก เอ้าแม่ได้ไหนแม่ จำแม่บ่ได้จังไหนจะนิสัยเสือซะแล้วสิ แม่น้ำแม่ลูกแม่น้ำอันนี้เบอร์ไม่ตะลูกเบอร์เก่าโทรไปแล้วลูกบ่รับ เอาบักหลาสิมารับข้านแม่จังไหนเนาะเฮอแม่คิดฮอด แม่ก็ยังส่งไปสวัสดีทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อยู่หันดีเนาะ ขันมือใดวันศีลแม่แห่งทรงดู หมด บักหลาเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวไป ฮะ ได้ยินเสียงแม่กะอิ่มแล้ววะตี มันเป็นแต่อิ่มคักเท <laughs> หมด แม่คิดฮอดคิดฮอด อันมื้อนี้แม่ซื้อแม่ปิดจมูกมาฝากพร้อมได้ลูก
เอาก็ได้ซื้อมาฝาก
แม่ได้ยินข่าวว่าบักลาไปตัดปากกระจับมาไม่งับกับบ่ได้วะตี หยัดแมงวันบินเขา <laughs> หมด แม่มีน่าจะเซอร์ไพรส์หมดด้วยล่ะ เอ้า บ่บ่เซอร์ไพรส์จังใดพวงมาลัยเงินบักลาที่โอนไปให้แม่เฮ็ดพวงมาลัยหนน่ะมันสิขาดอยู่สองร้อยสี่สิบแล้วลูก
เอาคือขาดของเขา
อันกูแกซื้อบัตรกับมึงหันเด้
โอ้
ออกแต่เว้นจากหน่อยได้ลูกเด็กมาบ่ย่างเด้
เอามึงเสียเงินเขาไปยัง
ซื้อเรา รักหน้าเด็กโง่ หมด บักหลามีเงินใส่บ่ลูก
อุ้ยสิโอนให้เขาตีน้ำ
แม่ว่าสิยืม
โอ้
น้ำท่วมเข่าสะดอกจักสิเป็นราคาบะบูปีนี้ โอ้ยสิมาเขียดให้แม่เห็นหยังของสำนีนึงปีกายปีก้อนแม่แห้งของแต่ใบพันพุ่นน่ะ
อุ้ยปีนี้มึงสิคล้องใบหยังล่ะน้ำ
ใบเศร้า
เอา คือใบเศร้า
หน้ากูเบิด รักเด้อลูกเด้อหักคือเก่าหนลาหากินสู
เอามึงว่ากันยังคือว่าถามเลี้ยงศาสตร์เขาปูไว้ใส่นั่นน่ะ
เอากูบ้าจะถามศาสตร์ติว่าหัน
โอ้ยอีหาถามยืมเงินเขาพุ่น
โทษไม่สันดอน ดอน
ไม่ยัง
ปิดเครื่อง
โอ้ยเพราะว่าถ้าปิดแล้วโทษยืมเงินเขาไม่กูดูว่าโทรศัพท์ทีมหมูแล้ว
กูว่าหานางน้ำมนต์นี่แหละบองเพิ่นปูไว้เพิ่นบ่ทันมานางนี่ดอน
เอาไปทั่วเพิ่นปูไว้มึงจะมาปูใจนั่งของเพิ่นจังได้
ปูทับเลย
เอาปูทับ
เออเพิ่นมาหูจักน้ำเผาดอก
เอาอีนี่มาเฮ็ดคือแม่โยกทางจัดตูแทบะเนี่ย ปูใจล่ะ
หาดูร้อนระดับสายตาพื้นไหน
เนี่ยกลางๆนี่ล่ะจังคว้างมาไล่ไง
พื้นนี่
มือนี่ล่ะ
ขันพื้นนี่กูว่ากล้าปูทับเด้อ
เอาไปยังคือว่าปูทาบเดี๋ยวนี้
กะอ่านบางซื้อได้เป็นหยัง
ของผู้ใดล่ะนี่
แม่ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งพะนะ
ว้าย งาม
หืม
บ่ปูบ่ได้บ่ได้นั่งฟังล่ำแท้ละมือเนี่ย
ทับรถเพิ่นว่าหูจักน้ำเผาดอก
ปูเลยปูเลย
เอาเลยเอาเลยปูอย่างเดียว
อืม เร็วๆมาสิบ่ทันหมอลำ
ใต้ต้นสะเบงพระถังปงแรงดังวอนวอนใจ
แม่มึงเอ้ย ลองหาแม่มึงหยังถ้าเขาเปิดร่องเศร้ากูก็อยากไล่พ่อตายแล้ว
ไม่ยังกันเด้อ
มึงมวนเถอะบ่ใต้ต้นสะแบงพระถังโปงแรงนางวอนวอนโปงแม่มึงหยังสีดังวอนวอนโปงมันก็ดังปุกปุกตัว
ม่วนแล้วเนาะ จักแล้วกูบ่ฮู้จัก
อยากดังคือเพิ่นหลายสัตว์บอก
อยากดังแล้วเนาะผู้ใดสิว่าอยากดัง
โอ้อยากดัง
เออ
กูสิเว้าให้
ว่าว่าจังได
มึงเห็นมาตอนเขาสิเลนนั่น
โอ้ตอนเขาเปิดหัวขึ้นมานั่นติ
เออ
เขาเปิดว่าจังไดล่ะ
หิมะบักหน้าอิน
เออ
ล่องตะเพ่งแลนตะไม่ยุหัน
ใหญ่ขึ้นล่ะที่เป็นกระเทย
โอ้ยให้ได้เป็นกระเทยดังขั้วมุ่งมาดได้ล่ะให้มันหมานไม่คือหัวหน้าเด้อ
กูบ่เกี่ยวเด้อ
มาพี่แม่มึง คนนั่งอยู่หัน
ไม่ไหนคือไงกูมาจังสันอัน ลาลาผู้เด้อขวดอยู่ทางลานหลายขายยาดองผู้หลายหลายโอ้ไปทั้งพุ่น
อันบ่ได้มาเก็บขวดได้เถ่าแม่
มาอย่างสันคา
มาล่ำเนี่ยนี่แม่
เอา
มาลำ
หมอล่ำเนี่ยนี่
ว้ายดอน
ไม่หยังน้ำ
บางช่วงโควิดบางหันเขาว่าพระเอกหมอลำไปเฮ็ดหนามาใหม่บ่แม่นลูกโมดกุติดอน
โอ้ยพระเอกโมดบ่เป็นจังซี่
เอาพระเอกโมดเป็นจังไหน
มันสิสูงสูงหน้าเงาๆหน้าเสียกเล็กจักน้อยดอก
เอาขาเหียนเหียนแม่นผู้ใดสันนอ
อุ้ยอุ้ยหูจักแล้ว
ผู้ใดดอน
พระเอกอามทศพล
ลูกอามกูตี
เมียน
บ่แม่นดอก
เอาคือว่าสั้น
ลูกอามกูนายากก็นี่
เอาตี
เออ
ผู้ใดสั่นละเนี่ย
นาคือเป็ดบาบารี่นี่บัดนี้มัน ไม่ยังล่ะ
มันบ่เห็นหง
ไม่เห็นห่วง
บอด บอดอีหลีบ่ล่ะเบิ่งล่ะโอ้บอดอีหลี
มาบอดคือแท้บ่แม่นติดบอดอีหลีสติ
นั่งอยู่นี่เด้อ หมอลำครับหมอลำ
หมอลำหยัง
น้ำน้ำ
โอ้ยหามือ
ดอน
เศร้าสะก่อน
ลาลา
ขึ้นมา โอ้
มันคือหลวง
ยมุนเบิดแล้ว
ดอนดอน
เออ
มึงไปญี่ปุ่น
โอ้
คือปีกนี่ น้ำ
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยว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 
เจ้า เจ้า
เดี๋ยว
เจ้า
โอ้ยเนาะ
ละ
น้ำน้ำน้ำอย่าเฝ้าน้ำอย่าเฝ้า
นี่หยัง
กูเศร้าทุ่มหมอลำใจเกินร้อยแล้ว
มึงสิทุ่มไผ่
กูที่ทุ่มหมอแคน ตาบอดบอดยังมาแม่นแท้
ขึ้นมาโอ้ย
ละ
ลงไปแม่มึงหยัง
อัดแม่ซื้อเสียมาแต่สมานกาเม่นนี่สองตัวเด้าให้แม่จักเทียนะ
ลาลา
มึงเอาวะ
ลา
บ่บ่
โอ้ย
ลา อันมีเมียไป
บ่จ้าแม่
มีรถขี่บ่
บ่จ้า
โอ้ขันบ่มีแม่สิพาไปดาวสนดอกลูก
หยุดเลยอีแก่
เขาก็ยังว่ายุ่นดีไงขึ้นเขาอยากเป็นกระเทยบ่เห็นเตียวออกมาว่าหั่น
ครับ เป็น
ลา
ครับ
อันมีแต่หมอลำผู้ชายติหมอลำแค้นบ่มีไฟยิ่ง
ให้ข่อยยาวซะก่อนจังถามหา
โอ้โอ้คนลืมแม่ลืมลูกเอายาวกับยาวสนะ
ยาวซะก่อนแม่บ่หันล่ำอยู่เด้าตะกันอยู่นั่น เอาเด้อแม่จักเล่าเรื่องแม่นเล่าแล้วไปฟังก่อนสีทนหาน้ำมาทนหากันบ่ไปย่างไปน้ำนองไปถึงก่อนแดนไปบ่หูห้องหูห้องหูห้องกันบ่หูหันนันเด้อหัน
มวนอยู่ดอนมวนเนาะเป็นตาจ้างอยู่
จ้างจ้าง
นันเด้อหันนันเด้อหันนันเด้อแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นอันจังที่จ่าว่าประตูฟังหันนันเด้อหันนันเด้อแม่เอ้ยแม่จักเล่าเรื่องฟังก่อนสีทนหันนันเด้อหันนันเด้อแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นอันจังที่จ่าว่าประตูฟังหันนันเด้อหันนันเด้อแม่เอ้ยแม่จักเล่าเรื่องเล่าเรื่องฟังก่อนสีทนหาน้ำมาทนหันบ่ไปยังน้ำนองไปถึงก่อนแดนไปบ่หูห้องหูห้องหูห้องหันนันเด้อหันนันเด้อ
เดี๋ยว
เอาเฮ็ดหยัง
มันเป็นจังไหนลูกหมอลำ
ครับผม
มันเป็นจังไหนมันไม่แต่บาเบาสีทนหันนันเดือหันนันเดือเท่
โอ้ย
แม่ว่าตัดมองนี่ออกมันสีม้วนคักปัญญังได้ลูก
ตีครับ
ครับ
โอ้ยเนาะมันกำลังสีสิ่งได้ไหม
เอาสีซิ่งย่ำใดลูก
จักน้อยนี่นะลังมองหันนันเด้อเนี่ย
โอ้
เอาลาลาขันที่สิ่งอีหลีอันแม่อยากฟังหมอลำฝ่ายยิง
ย
เนี่ยไม่ใช่นี่บ่แล้วมาลำไม่ยิ่งจักเถียเดี๋ยวสิไปเอิ้นมาให้สัน
เอา
ผู้จากบอแล้วเป็นหลังจังบอแล้วนะหมอลำผู้ยิง
เป็นอย่าง
เราเคยเอาเมีย
โอ้ ถ่าจะเข้าเด้อสัน
เอา เอาคือบ่
ไปเอิ้นก่อนเอามาลำไม่ยิ่งออกมาสู่
เอาคือบ่มาพร้อมกันหมอลำเนาะ ขันละมวนกูสิจ้างใส่กองกฐินหาแม่กูอยู่
เอาแม่มึงตายแล้วติ
เอาตายแล้ว
อ้าวอีนี่แม่มึงตาย
อาว่าหลาย
แม่ง
พ่อมึงก็ตาย
เขากับลูกผีหลอกเบิร์ดหลาดอน
เอาขากเบาแน่
อืม ดอน
เอา
ขนมลูกมึง
อันลา อันหมอแคน แม่เอามาฝากลูกวี่เด้อน่ะลูก บ่ได้แพง
เดี๋ยว มึงทราบเอาก้อนหัวเป็นรถสีเขาพ่นฟูฟูออกมา ใจเย็นๆลูกพวกกินข้าวแรงตีอัน ว่าได้เอาดอกลาบักทั่วบักกันม่วงกับว่าได้เอาดอกแม่ข้าโสกันลูกเขาญาติกินขนมลูกหมด ว่าเอาปลาหมึกกับว่าเอาน้ำกับว่าเอา จะมายางเหยียบสาดคนดูปะนั่นนี้ไปขายอยู่บ่องอื่น
ลาลาลา ขายของไปตารางคุณลูกไปตาราง
แม่ ว้าย
หมอลำได้นี่เมีย
หมอลำ
จ้า แต่ว่าหมอลำแม่ยิ่งเขาไปเอิญมากก็ให้ขึ้นมานี่เนาะ
เอาหมอลำผู้ยิ่งยีหลีติลูก
จ้า
มันน่ะคือหมอลำผู้ไส้วังหันแท้
<laughs> แม่ก็ได้พี่น้องกันตัว
ตี
จ้า
ผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้อง
แล้วเป็นลูกพี่ไส้คอยเป็นลูกพ่อปูเล่าสันดิ
มุโตลูกมุโตมีเฮียนจะคน
อ่ะ
โอ้เฮียนมุโตมีลูกจะคน
มีสี่คนจ้ะ
อ่ะผู้ใดเป็นอ้ายหมู
อันเล่าเป็นพี่ไส้
แม่ย่างบ่
ยั่งอยู่จ้ะ
พ่อย่างบ่
ยั่งอยู่
ผู้ใดเป็นน้อง
มึงจะมาสอดสมโนขั้วกูหรือใส่มาล่ำมีหา
กูว่าแล้วล่ำลูกล่ำล่ำดีๆไหมแม่
ล่ำหล่นนะจ้ะ
ล่ำโลดล่ำมวนมวนแม่ที่จ้างไปใส่งานกองกฐิน
โอ้ยค่ายออก
เอา
มีน้ำบ่บาดนี่
เขียนกะยากน้ำกูเนาะ
เอา หากินแม่มึง
มึงสิมากินหยังน้ำขวดบ่ลงไปกินอยู่ในหนองผุนบักฮา
โอ้ย โอ้ยมึงสิพูนมาหยังแต่มือขึ้นกูก็เปียกแค่ได้เศร้าอยู่
อื่นแน่มันจะเข่าแค้นกูหากินแม่มึง เอ้ยมึงกินอีหลีหาแม่มึงอย่างเนาะมันเสียเวลา
เออ เป็นตามวนอยู่เสียงแค้น
เออเออเออละเนาะ
หมอลำผู้ยิ่งจะไหนมาเสียงดีก็อายค่ะแถดอน สวย สวยสวยพี่น้องฟังสวย
อย่าเฝ้าสอย
เอาเมียข่าวเมียซืนสะดอกแล้วยินเสียงหมอลำผู้ยิ่ง
ให้หมอลำจบสักก่อนแม่แม่จ๋าจังสอย
อีหลาเมียได้เกินแล้วให้แม่สอยแต่มันสิลืม
เอาสัตว์เจ้าสอยสัตว์ นี่
นี่
หยัง
ลืมความสอยซ้ำ
เอาลืมใครเขาล่ำซะก่อน
จากว่ามาบีกูยัง
<coughs> โทษค่ะกินหมูหลาย
หมูอยู่ใส่
อยู่ขั้วนั่นล่ะ
โอ้ย
เมื่อคืนได้กินหมู
ซื้อมาทั้งนอกมากินนี่
ตีกูก็ว่าอยู่บัดบุตูไปตักคือมิแต่ผักอ้อยต้อยสน
อะไรยกแรกแหกหมานทางหมอลำผู้ไส้เพิ่นก็ถามหมอลำไม่ยิ่งลงไปว่า คณะหมอลำบอยสิริไส้ใจเกินร้อยนี่มีผู้ไส้บอวตี มีอยู่ตัวซุ่มคอนบอยนอกจากขันกายฝันเลยเด้อคนฟังว่าสิยังผู้ไส้ในคณะหมอลำนี่วันต่อไปเห็นไหนน้อสิได้เงินลอยน้ำเพิ่นมีบ่น้อพ่อแม่พี่น้องผู้สงสารผู้ขานั่นหมอลำผู้ไส้
เดี๋ยว
จ้า
มึงว่าผู้ใดถามมึงก่อนบางหัน
มาลำผู้ชายจ้ะ
มันบ่ได้ถามอย่างไว้เลย
เนี่ย
มิแต่หันนันเด้อหันนันเด้อจ้าเว่าสู้ฟังพอเอ้ยพอเมเอ้ยเมอยู่หันน่ะ
แล้วไม่ได้ถามสิ
บ่ได้ถาม
เอาข่อยขึ้นตอบ
แม่แล้วเจ้าของสลอก็เขาเนาะ
ข่อยคิดหลายไปเอามา
เอาเงาใส่ก่อนรถล่ะอย่าไปสนใจคำถามหมอลำผู้ใส่
จ้า แม่นว่าได้ร้ายทุกมือนี่ต่างเก่าเหลือหลายทุกมือนี่ต่างเก่าเหลือหลายพวกผู้ชายก็เหลือหน่อยคักแน่เหลือนั่นเด้อเหลือตั้งแต่เพศแม่เราผู้ยิ่ง
เอามันไปตาอนุรักษ์ไว้ตัวของเก่านี่เนาะดอน
ม่วนนี่แหละเนาะ
ดังปี
ม่วน
นอกจากนั้นเขาก็กลายเป็นเก๋
จ้างบ่มึงจ้างบ่
บ่
เป็นกระเทยส่วนหนึ่งต้องกลายครึ่งวัดเบิ่งเปอร์เซ็นต์ตามแต่เห็นน้ำหมอลำมูมาเป็นคู่เกกึ่งเจ้าของบ่ได้ยินเสียงกล่องไปเดาดิ่งส่วนพีชานีจะไว้ใจแฟนมากชานีอย่าไว้ใจแฟนมากเดี๋ยวท่านหากต้องมานั่งเสียใจ
กูบ่มักหมอลำแม่ยิ่ง
ผัวเธอนั่นไปเอาผัวใหม่ละวังไว้เถิดแม่คนดีในตอนนี้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีเคยขึ้นไปนั่งยังนั่นละยังแต่ไผละพี่น้องซุ่มเจ้าขีดหาฝากแน่เด้อฝากแน่เด้อแม่ป้าสมัยสีมาข้ามันลุงล้อลาออกจากตำแหน่งบ่ต้องหาคู่แข่งให้มันอยากซะเลยเอากะเทยไปเป็นคือเสียมวนปากห้องหวนกำไฟน้องคายพวกผู้ชายเขานิยมทางดาก
ดีเนาะ ปาแม่บ้าน
เว้าขึ้นมาฉันนี่ก็คิดอยากน้ำเขาคือกันผู้ใดอยากสี่ฉันขอเสียงแนวพี
ไปน้ำ น้ำ
คืออยู่ดอน
กูเฝ้า ไปก่อนเด้อน้ำเด้อกูเฝ้าน้ำลูก
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
จอยแม่
นกแต่แต่บินความรัฐสภา มาบินไปมอคุกเถอะนกตุกปอบนี่กัน นกแต่แต่บินความรัฐสภา คันไรนายกผู้ไม่เขามาคอยสิแก้สินฟ้อน
น้ำ
ฮะ
ป้าไปหาลูกหลังเวที
อ้าวมาละมวนบ่แม่
มวนมวนลูก
<laughs> แม่ก็ได้จะเป็นหูตึง <laughs> ไม่จ้างบ่จ้าง
คุณได้อีวาสิจ้างแก่เขาหาเมพะนะ
อัน <laughs> มาละมวนบ่จ้าแม่
อันมวนอยู่ลูก
<laughs> ในงานกะกะจ้างบ่จ้าแม่
บ่
คือบ่จ้าง
เอาจ้างไหนแม่บ่มักหมอลำก่อนแม่มักหมอลำมูแม่
คือว่าสิจ้างว่าหัน
เอากะว่าซื้อๆ
โอ้ยห่านี่แม่
กะที่เป็นให้เนาะก็กูว่าซื้อๆกะที่มาให้กูที่หมอลำก็ได้
มึงอย่าเฝ้าไป
ก็ยัง เอาแม่หยังลูก
โพดแท้
เอาบอกให้ค่อยกูหยุด
สิจ้างบ่เกาะ
อันอุ้ย ลา แม่สิจ้างอยู่
จ้างก็ว่าจ้างเอาเงินมาจำมา
แต่ เงินมัดจำบ่ได้อยู่นะแม่
อยู่ใส
คุณน้ำมีเสียได้ไล่พุ่นน่ะ
อีเสียไล่ๆมึงไปยืนเสกเลขแม่งอย่างอยู่หัน มึงนั่นละ ใส่เงินมัดจำมามา
อีหยังกูเลี้ยวหากระเป๋าเงินเพิ่นเฮียอยู่แหม
มึงจะไปหาให้หยังเขาว่าปั่นมึงหรอก
กูอยากได้บัตรประชาชน
เอาไปหาที่แตกยังแต่ของเจ้าของก็รักษาว่ากลุ่มมึง
มาเบิ่งเอาเลข มาจีบกูหยังบัดนี้
เงินมัดจำอยู่ใส่
เงินมัดจำอะไรป้าแตนกับลุงพลไม่มี
เอา ป้าแตนกับลุงพลแม่มอย่างน้อย
มา
ป้าดอนน่ะละว่ามึงมาหัน
ป้าดอนว่า
ว่ามึงน่ะเอาเงินมัดจำมาเอามามึงจะแพงไว้ซื้อเรือเหรออีห่ามึง
เอาอีสันดานนี่แม่ปานนั้นว่าฝากเงินไว้กูสิพาไปเที่ยวบ้านกกอกพะนะ กูน้ำบักกอกใส่มันก่อนนะเหรอ
มึงจะไปยัง โซโล่หาแมงอย่างโซโล่สู้ปีเอาโลด กูเบิ่งใน ยูทูบ ปีก้อนกาดโซโล่แล้วมึงไหนอีห่า
ไม่ได้หัวจากน้อยเนี่ยตี
บ่
บ่โซ่ก็ได้ <laughs>